ครับ <coughs> สวัสดีครับ พบกับ Sriphoom Channel เรื่องเล่าของศรีภูมิ ทีนี้เป็น EP ที่ 4 แต่คราวที่แล้วผมลงเป็น EP 4 ก็คือ ปุ่มกดผมกดปุ่มคาดเคลื่อน มันก็เลยเป็น EP 4 แต่จริงๆแล้วเป็น EP 3 อันนี้เราก็ลงเป็น EP 4 เดี๋ยวผมจะ ลงท้ายชื่อว่า EP 4/1 แล้วกัน ท้ายชื่อเรื่องกันนะ เราก็มาต่อ ที่ว่ามีอะไร ดุกๆที่เข้าแขนแม่ใหญ่ ตอน 3:30 แม่ใหญ่ก็โวยวายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรเข้ามา กูเนี่ย แล้วแม่ใหญ่ก็สะบัดสะบัดเฮ้ยปลาหมอปลาหมอมันเข้ามายังไงเนี่ย3ตัวเข้ามายังไงวะ เข้ามายังไงเข้ามายังไงแม่ใหญ่ก็ตกใจ แล้วภาพก็ตัด แล้วแม่ใหญ่ก็สะดุ้งตื่น อ๋อ แม่ใหญ่ฝัน เป็นเพียงแค่แม่ใหญ่ฝัน เช้ามา ก็ นะทุกคนแม่ผม แล้วก็แม่ใหญ่ ก็เห็นผม เขาก็เห็นว่าโหหัวแหลมเป็นชฎาเลยนะมึง อะไรวะเนี่ยรอยตรงหน้าผากยังก็รอย อะไรนะรอยสวมมงกุฎ อะไรเงี้ยรอยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย สวมมงกุฎหรือรอยใส่มงกุฎอย่างเงี้ย แม่หรือว่าเราจะเป็นลูก ใครมาเกิดวะ หลานเราเป็นลูกใครมาเกิดวะเนี่ยทั้งแม่ใหญ่ ทั้งแม่ผมก็คิดไป แต่จริงๆแล้วอะไม่รู้ว่าใครมาเกิด แต่หัวมันแหลมจริงๆแล้วนี่ก็ไอ้นี่จริงๆ พอถึงบ้านแล้วก็ แม่ใหญ่ก็เตรียม การอยู่ไฟให้แม่ อยู่ไฟ เด็กสมัยนี้รู้จักกันเปล่าไม่รู้คนสมัยนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปเล่ากัน EP ต่อไปแล้วกัน ไอ้เรื่องการอยู่ไฟ เอา EP นี้เอาเรื่องผมจบก่อน ก็ เมื่อแม่ใหญ่เตรียมตัวการอยู่ไฟให้แม่ผมเรียบร้อยแล้ว เราก็ แม่ใหญ่ ก็ให้แม่อยู่ไฟกลางมุ้ง เตาอยู่ไฟก็อยู่ในมุ้ง เตาอยู่ไฟก็อยู่ในมุ้ง แม่ กลางมุ้งใช่ไหม ผมกับแม่นอนอยู่บนเตียง แล้วคืน ที่แม่อยู่ไฟเป็นคืนแรกอะ ฝนมันตก ฝนมันตกมันก็ธรรมดานะฝนมันตก แต่บ้านผมเนี่ย ข้างล่างอะ มันเหมือนเป็นแบบบ้านเปิดอะ บ้านเปิด พอ ทีเนี้ยพอฝนตกมาเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเข้ามา เพราะแม่ใหญ่เขานอนข้างแม่ผมนะเขาก็หลับแม่ผมก็หลับผมก็หลับ แต่พอตื่นเช้ามา เฮ้ย มันมีปลาหมอ3ตัวจริงๆด้วย เหมือนที่แม่ใหญ่ฝันเลย แต่แม่ใหญ่ฝันว่ามาเข้าทางเขาใช่ไหมแต่ไอ้ปลาหมอ3ตัวเนี่ยมันอยู่บนหัวผมเว้ย มันมาทำไมอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมาทำไม มันมาอยู่บนหัวผมเนี่ยอยู่3ตัวอยู่นี่ แต่มันติด ไอ้อะไรนะผ้าอ้อมผมไง มันก็อยู่ได้แค่ตรงนั้นน่ะมันก็เลยมาไม่ถึง มันก็มาไม่ถึง แม่ใหญ่ผมก็เลยจับไอ้ปลาหมอ3ตัวนะเอาไปปล่อย เอามาปล่อยแล้วเชื่อไหม อีก2วัน จากหัวผมแหลม ก็ยุบมาเป็นปกติ ไอ้รอยคาดตรงนี้ มันก็หายไป หรือว่า เขาจะมาเอาอะไรของเขาคืน ชฎาหรือเปล่า อะไรคิดไปเองเนาะไม่รู้เหมือนกัน ว่าปลาหมอ3ตัวนั้นมาทำไม แต่ผมรู้แล้วว่า ปลาหมอ3ตัวเข้ามาแน่นอน แต่จุดประสงค์อะไรไม่รู้แต่ตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ย ผมไม่กินปลาหมอกินปลาหมอไม่ได้กินแล้วอ้วกกินแล้ว แบบ อะไรไม่รู้มัน ผมไม่กินปลาหมอ กินไม่ได้ได้กินอย่างไงแทบจะไอ้นี่เลย เจอปลาหมอผมก็จับปล่อยตลอดนะตอนเนี้ย เจอปลาหมอผมก็จับปล่อยตลอด มันจึงเป็นว่า เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไอปลาหมอ3ตัวนั้นคืออะไรผมก็ไม่รู้ ก็สุดท้ายก็คือ จบแล้วกัน EP นี้เอาแค่นี้ อาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ก็แล้วแต่ EP หน้า เดี๋ยวเราจะมารู้จักวัดธรรมศาลาผมเป็นเด็กวัดธรรมศาลา ผมจะพาทุกคนไปชมเลยวัดธรรมศาลาเป็นยังไง ผมจะไม่นั่งเล่าอย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพของจริงให้ดู ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตามสวัสดีครับสำหรับผม Sriphoom Channel เรื่องราวของศรีภูมิ EP นี้ ขอแค่นี้ก่อนเจอกัน EP หน้า ครับผม